และที่อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเป็นเลนส์รุ่นใหม่จากทาง LAOWA ครับ ค่ายเลนส์ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเลนส์มุมกว้างและเลนส์ macro นี่เองครับ มาวันนี้ครับเพื่อนๆเขาออกเลนส์ชุดใหม่เอาใจเพื่อนๆสายภาพกว้าง อย่าง เก้า มิล ที ห้าจุดแปด สิบ มิล ที สองจุดเก้า สิบสอง มิล ที สองจุดเก้า และ สิบสี่ มิล ที สองจุดหก ครับ และเลนส์ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ ยกเว้น เก้า มิลลิเมตรเนี่ย ออกแบบมาให้เป็นแบบ Zero Distortion ด้วยครับ และทุกๆตัวก็ยังรองรับกับเซ็นเซอร์ Vista Vision อีกด้วยครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ Vista Vision จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเซ็นเซอร์ของ Full Frame แต่ไม่ถึงกับ Medium Format นะครับเพื่อนๆ โดยที่ Image Cycle เขาจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ โดยที่ตัว เก้า มิลนะครับ จะมีองศารับภาพกว้างที่สุดเลยครับเพื่อนๆ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด องศาครับ ตัว สิบ มิลจะมีองศารับภาพที่ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาครับ ตัว สิบสอง มิลจะมีองศารับภาพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศา และตัว สิบสี่ มิลจะมีองศารับภาพที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด องศานั่นเองครับ ซึ่งแต่ละตัวนะครับก็จะมีจำนวนใบเบสที่แตกต่างกันออกไปด้วยครับเพื่อนๆ โดยที่ตัว เก้า มิล สิบ มิล สิบสอง มิล จะมีใบเบสมาให้ด้วยกันถึง สิบสี่ ใบครับ แต่ตัว สิบสี่ มิล ที สองจุดหก นะครับ จะมีใบเบสมาให้ถึง สิบห้า ใบเลยครับ และนอกจากนี้นะครับ ทั้ง สี่ ตัวยังสามารถโฟกัสได้ใกล้เอามากๆ เหมือนกับเป็นเลนส์ macro เลยครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ถือเป็นเลนส์ macro นะครับเพื่อนๆ โดยที่ตัว เก้า มิลและ สิบ มิล สามารถโฟกัสได้ใกล้ที่สุดเพียงแค่ สิบสอง เซนติเมตรจากเซ็นเซอร์เท่านั้นเองครับ และตัว สิบสอง มิลลิเมตร สามารถโฟกัสได้ใกล้สุดเพียงแค่ สิบสี่ เซนติเมตรครับ และตัวสุดท้ายครับ สิบสี่ มิลลิเมตร สามารถโฟกัสได้ใกล้ที่สุดเพียงแค่ ยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นครับ โดยที่ body ของเขาทุกตัวนะครับเพื่อนๆ ทำจากโลหะที่มีน้ำหนักเบาครับ ซึ่งตัวที่เบาที่สุดนะครับ คือตัว สิบ มิล ที สองจุดเก้า น้ำหนักเบาเพียงแค่ ห้าร้อยสี่สิบ กรัมเท่านั้นเองครับ ซึ่งวงแหวนที่เขาให้มาทั้งสองวงนะครับ ก็จะมีวงแหวนโฟกัส และวงแหวนรูรับแสงนั่นเองครับ ออกแบบมาเป็นแบบ ศูนย์จุดแปด เอ็ม โอ ดี รองรับกับงาน cinema ทุกรูปแบบเลยนั่นเองครับ และหน้าเลนส์ของทุกตัวนะครับเพื่อนๆยกเว้นตัว เก้า มิลนะครับ เขาออกแบบมาให้สามารถใส่ฟิลเตอร์วงกลมได้ที่ขนาด เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ เลนส์ที่มีองศารับภาพกว้างกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ องศาที่ระยะ สิบ มิลลิเมตร แต่ยังสามารถใส่ฟิลเตอร์หน้า เจ็ดสิบเจ็ด มิลได้โดยที่ไม่ติดขอบ และยังสามารถใช้งานร่วมกับ matte box ได้อีกด้วย ผมว่าเลนส์พวกนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มาดูตรงส่วนของเมาส์การใช้งานกันบ้างครับเพื่อนๆ โดยที่ตัว เก้า มิลนะครับ เขาจะออกมาเพียงแค่เมาส์ แอล พี แอล เท่านั้นครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาอะแดปเตอร์แปลงเพื่อใช้งานกับกล้อง mirrorless รุ่นใหม่ๆได้เลยครับ ส่วนตัว สิบ มิล สิบสอง มิล และ สิบสี่ มิลนะครับ ก็จะออกมาเป็นเมาส์ พี แอล เมาส์ Sony E เมาส์ Nikon Z Canon อาร์ เอฟ และ L mount ด้วยครับ และสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับว่า LAOWA เนี่ยออกเลนส์วายสี่ตัวมาอยู่ในเซตเดียวกัน จริงๆแล้วเขาขายแยกแต่ละระยะนั่นเองครับ เพียงแค่วันนี้ผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูแบบทีเดียวแบบจุใจนั่นเองครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมี hard case แยกกันออกไปด้วยนะครับ ใครที่จะสั่งระยะไหนเขาก็แถม hard case แบบนี้ไปให้ด้วยเลยครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเลนส์ทั้ง สี่ ตัวนี้ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ แอท Camera Maker เลยครับ รวมถึงอย่าลืมกดติดตาม Camera Maker ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ